ทุกคนคะวันนี้เราจะมาทำ Challenge Disney Princess นะคะ ซึ่งเจ้าหญิงองค์แรกที่เราจะทำใน The Sims ก็คือ Snow White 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 ก็เรื่องราวนะคะของ Challenge นี้มีอยู่ว่า Snow White นะคะจะต้องมาอยู่ในกระท่อมนะคะ หนีจากแม่เลี้ยงเนาะก็คือ Evil Queen นะคะมาอยู่ในกระท่อมกับคนแคระทั้งเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างคนแคระทั้งเจ็ดให้กับ Snow White นะคะ ซึ่งคนแคระทั้งเจ็ดนะคะ จะแทนบาปทั้งเจ็ดประการนั่นเองนะคะ ก็จะแบบเป็นเรียกว่าอะไรล่ะ แต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันก็คือคนนึงโกรธขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ภารกิจของ Snow White ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เป็น บี เอฟ เอฟ เนาะ คือ Best Friend Forever นะคะ เป็นเพื่อนสนิทกับคนแคระทั้งเจ็ดให้ได้นะคะ ซึ่งนอกจากนี้ Snow White ยังต้องเป็นคนทำงานบ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร หรือว่าการซ่อมแซม หรือการเก็บกวาดก็ตามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ อ่ะ มาถึงก็ทำอาหารให้คนแคระกินก่อนเนาะ อ่ะ ส่วนคนแคระนะคะ ก็จะมีอาชีพเนาะ เป็น
La,
เกี่ยวกับอาชญากรรมนะคะ
Soiza Onso.
เออ
Ipso Piwa.
ไว้ดูสิ
Uli Shima.
คนสีเขียวนี่คือแฮปปี้นะคะ
Boda Yippa Larne left.
มาแอบมาทำแข่ง ส่วนคนที่เหลือคือรอทานค่ะ รอทาน
Oh, Dippa Boda,
Shapsum Shelf.
Quappa Bura, Boy,
ซึ่งเราก็เพิ่งไปเห็นว่า เอ้ามีคนแคร์บางคนไม่ได้พบ
Ebenezer, Babanese, Short
เออ ไม่ได้หนวดสีขาวนะคะ
Yarosna,
เราก็เลยเดี๋ยวเรา
Farina Lempi,
จะไปค่อยไปเปลี่ยนให้นะคะ
Thruga.
แอบแอบ
Grenell.
แอบลืมเปลี่ยนสี
Zigimbala.
มาพูดถึงอาชีพของคนแคร์กันต่อเนาะ ก็จะเป็นอาชญากรรมนะคะ ก็ทุกคนทำอาชีพเดียวกันหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แบบจะไปทำงานเวลาเดียวกันนะคะ แล้วก็สโนไวท์นะคะ จะต้องอ่าทำทักษะสองทักษะให้เต็มก็คือหนึ่งการทำอาหารและสองคาริสมานะคะ ก็คือการแบบความมีเสน่ห์อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราเอา
Junkie.
ให้คนแคสสมัครงานก่อนนะคะ เราจำชื่อไม่หมดนะ ถึงแม้ว่าจะตั้งตาม ก็คือตั้งตามเรื่องสโนไวท์เลย แต่ว่าคือจำชื่อไม่หมด เหมือนคนแรกจะชื่อกัมปี้นะคะ นางก็จะโกรธๆหน่อย นี่ค่ะ Criminal นะคะ เริ่มต้นมาคือทำงานทุกวันนะทุกคน ไม่มีวันหยุดนะคะ ห้าโมงก็คือ ห้าโมงเย็นเนาะ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ เวลาทำงาน ก็ทุกคนก็จะทำอาชีพนี้กันหมดเลยนะคะ ก็ต้องไล่สมัครงานทีละคนนะคะ
Baranga. Niku.
นี่สโนไวท์ทำอาหารให้เสร็จแล้วนะคะ
Bumkaro Musti.
Yazif.
มีอาหารที่แฮปปี้ทำด้วยนะ
Billis.
Zenjil, Shalee,
อ่ะ เหมือนแฮปปี้จะทำ
Bashin, Naboma,
สลัดหรือเปล่าไม่รู้
Shavini Jabit, Turip System, Shema Corbif, Sawada Nula,
พวกจานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สโนไวท์ก็จะต้องเป็นคนมาเก็บนะคะ
Habim, Rapani,
อ่ะ เดี๋ยวเรา นี่คนนี้สลิปปี้นะคะ หมวกสีน้ำเงิน
Baruda. Hey, Susu. Ah, so.
เดี๋ยวเราให้สโนไวท์มาเก็บจานก่อนค่ะ
Oh, Pinasha and Bay. Turful Turfana.
คนต่อไปสนิซี่ค่ะ
Hirashi Yabasane. Clafe te Arganorga Wash. Azaric. Misrak. Bonosa Labratus. Gorch Bakne.
Wapatub Fiboze. Chul.
challenge นี้ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับแบบว่าจะต้องทำเงินให้ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะทุกคน
Oh, Lempima.
เพราะฉะนั้นก็จะแบบว่าชิลๆนะคะ เน้น เน้น เอ่อ ภารกิจด้านความสัมพันธ์ และทักษะสองทักษะนะคะ
Sub.
ต่อไป
Ah, Mifla.
แบดฟูนะคะแบดฟูก็ลืมเปลี่ยนหนวด
Bekanushu. Ah,
เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนนะคะ
Yanabi. Hardon.
ก็เป็นสีขาวนะ
Biwa.
มีเฟิร์สตี้ด้วยอ่ะ ไปเฟิร์สกับใครเนี่ย
Hubna?
Dag.
Shibo.
Ibana wig ob.
Pondo.
เราก็จะแบบ
Dag.
ให้สโนไวท์คุยอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะคะ อ่ะ มีขึ้นหัวใจด้วย
Lissarak.
เพราะว่ายังไงก็ต้องแบบสานความสัมพันธ์ให้เป็นเพื่อนที่รักกันให้ได้นะคะ
Ah, Levine.
Pampe. Moose like Jeffno. Rugi Payun.
อ่ะ ด็อก ด็อกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนสีหนวดนะคะ เดี๋ยวไว้ไปเปลี่ยนนะคะ
Baroque Gorge Bariki.
แล้วก็ใครอีก
Ah.
โดบี้
Renglar. Mogarish Branabu. Laskanaya.
เสร็จแล้วก็จำไม่ได้เหมือนเดิมนะ
Yemple. Fanjib Zappis. Skeins Shemay.
คือแฮปปี้นางมีการช่วยงานบ้านอะจริงๆคือมันเหมือนแบบห้ามให้คนแคร์ช่วยแต่บางทีเราเห็นอีกทีคือเขาก็คือหยิบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ไม่เป็นไรนะ
Falana Titba.
Yeah.
ถือว่าเป็นโบนัสพิเศษช่วยๆกันอ่ะแฮปปี้เอาแฮปปี้เศร้าเรื่องอะไรลูก
Boya. Ah!
อิจฉานะ
Sinner Lazamba.
แฮปปี้อิจฉา
Ish Somnibibs.
อิจฉาใคร
Tevene.
งงมาก
Ashquin Bikoya.
มาสมัครงานก่อนแฮปปี้
Carnanusea. Bobby Frenoy. Ibana Yushko.
คือเราอะกะว่าเดี๋ยวถ้าเออพวกคนแคปไปทำงานนะคะ ก็จะแบบให้สโนไวท์แบบ
Yabanabuje. Wajik
up skill charisma เนาะ
Evil. Lana Harnip. Keyboy Shnibara.
ส่วนสโนไวท์ก็จะไม่มีงานประจำนะคะ
Benzibi Kiniku. Swarsa. Gathara.
ก็คือทำหน้าที่เป็นดูแลบ้านอย่างเดียวนะคะ
Washipaza. Webco.
ตอนนี้
Shems. Spala Gorbanehi.
Boomsilia dress.
Puni?
Boy, uh... Ah, in a
อ่าจะไปนอนกันหมดแล้วนะ
Ah.
เพราะตอนนี้มันก็แบบ เดี๋ยวตอนนี้มันแปดโมงเช้าทุกคน
Shilo Panive Bima.
งงมาก
Parsip Neebs.
Binfahab?
อ่า
Soy.
Uh-huh.
สนิซี่นะ ไปแล้วอะ <laughs> กำลังจะทำความรู้จัก คือตอนแรกเราก็ไม่รู้นะ ก็แบบเจอใครก็คือคุยด้วยไปก่อนนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแบบจะ ต้องสนิทกับทุกคนให้ได้นะคะ
Dabishi Flecko? And Kuya!
Rasha Par Baleum.
อ่ะ คุยกับสนิซี่ก่อนแล้วกัน
Conjugoi. Franj Bishoshi.
คนอื่นไปนอนกันแล้วนะคะ นี่เราทำเป็นเตียงสองชั้นให้นะคะ
Marinoi!
แต่รู้สึกว่าจะทำให้ไม่ครบว่า
Noi. Ibana Ishkawanj.
เหมือนขาดไปเตียง นึง
Goosh if we know. Yasanar Tam.
มันก็เลยจะมีคนนึงไปนอนเตียงสโนไวท์ตลอดนะ เตียงสโนไวท์จะอยู่ชั้นสองนะคะ
Omo. Sikuku. Wanna faj lick.
Oh.
อะแฮปปี้มาคุยด้วย
Yali?
Uh.
Varobi Muma?
Uh.
Oh, Justin a branch.
Vobi Nurks? Balafoy Camus?
ก็แบบถ้ามันม
Awavine! Uh, Fibwemi Dopsu!
ี
Yibs.
คุยให้แบบเพิ่ม
Whip!
charisma เราก็จะพยายามกดนะคะ
Yatufeb Karangi!
เพราะว่า มันก็จะแบบช่วยเพิ่ม skill ไปในตัวในขณะที่คุย
<laughs> Benarla Deroy! Ablish! Chima Rimple!
Oh.
กันนั่นเอง
Borg!
Huh.
Hana Dens.
หันหลังคุยเหรอสโนไวท์
Vadish.
Simba one.
ฉันงงมาก
Ha
Abendur.
ha!
Benesh. Palorm. Quofa.
Hmm.
Denka. Zip, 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 zip.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแฮปปี้
Zamboom!
มุมเมื่อกี้เหมือนจะ <laughs> เหมือนจับก้นสโนไวท์เลย
Ruthe.
Pansa.
Galara.
ใจเย็น
Snoochie Gungane. Lumba Clunkus Esima.
Benorf Nurks, Inja, Inja, Hispa.
Oh,
Ha ha! <laughs> Honka Thori.
Oh, oh. Oh.
Hipatau Felinus. Gushal, Tribnathenib.
Ooh.
Uh.
ความสัมพันธ์ไม่ค่อยขึ้นเลยเนาะ
Awavine. Floopy.
เว้ยแต่สนิซี่ก็เกือบครึ่งอยู่นะ
Uh, Fumu. Watso. Watso.
<laughs>
Hish.
Uh-huh.
Gelbador.
Ish. Huh.
Damsagarbi. Bruna. <laughs> Goosh.
Aha. Yeah.
Meshka Trainee,
กัมปี้กับใครเนี่ยโอ้ยมีขึ้นหัวใจกับแฮปปี้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
Possum Rabin. Salvo, Arlene Yaris, Hey,
มันไม่ใช่
Vobi Nurk. Suflo Bopus Wogra.
Unkim Angor
หมวกฟ้าใครนะ
Shilni.
Slapship.
ทุกคนใช่สลีปปี้หรือเปล่า
Gushal. Tribnafenib.
Stumsik Salunga.
Oh,
Uh.
Panave Bamba Use.
Balafoy Camus. Awavine. Yamul. Nalvik. Chima Rimple. <laughs> Gorg.
Huh?
Hakyoin Limla. Kibaya.
Hmm.
<laughs>
Latura Mulibar, Laxana
Ah.
Benoit.
Skibara.
Benib Nitva.
Oh, Jim.
อ่า เราแอบเห็นจานนะคะ มีใครมาวางไว้ <laughs> สองใบ
Abasan.
ต้องตามเก็บนะ สโนไวท์ เธอต้องทำงานบ้าน
So.
หาก่อน น่าจะหมดแล้วมั้ง
Dabishi Slekum.
Go Larga.
Kenkuya.
Ah. Nibahana trouble. Shirsha Gribaru.
ไปค่ะ
Schmezel Yubina. Ukaru. Lafani Dawi. Prubara. Prumea Hupitu. Freube Bahana. The voice of Bawa. Nibahana trouble.
อ่า มีด็อกมาเพิ่มเนาะ
Shirsha Gribaru.
Huh?
Jana Pames. Huh? Dabishi Teru Ufa.
ตอนแรกๆก็คือทำความรู้จักรวมๆนะคะ รวมๆ
Rugi Payum. Clevite Beniscos. Slash.
Hemka Harp Dolphins. Sabomanukam, Bibois.
Sibuna Torble Farbe.
ทำได้ excellent เลยเหรอเนี่ย สโนไวท์
Mel.
สุดปัง
Clarsheen.
Trip.
ทำอาหารครั้งแรก
Ah.
<laughs>
Parsagop Rabe. <laughs> Varanoi.
Noi. Noi. Fras Bobsel? Chixi, Hish Pipsa Lagoosh.
Hmm. <laughs>
ด็อกก็ไปเต้นนะคะ
Janobor Freenip. Gungade Yamada. Fenosa Labratus. Gorch Botany. Oka Free Meshka Crani Bipsa.
อ๋ออ๋ออ๋อสลิปปี้ไปนะเต้นด้วย
Wasabus Danka. Pifatal Befongi. Bluhain. Sensibi Kiniku Swarspa.
Hee.
ที่นั่งเราทำไว้เจ็ดที่นะทุกคน ไม่ได้เผื่อสโนไวท์
Sanzibi Kasumi.
ฟีลแบบ
Nibsy.
อืม กินตรงไหนก็กินนะ สโนไวท์
Oh. Oh. Hmm.
มาค่ะ ทำมื้อดึก ก็เราได้สร้างลักษณะนิสัยเป็นแบบ เอ่อ เรียกว่าอะไรปณิธานเป็นเกี่ยวกับการทำอาหารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนางก็จะแบบ feel แบบก็ทำแล้วก็ happy เนาะมีความสุข โอ้ยมีคนมาช่วยเก็บจานด้วยนะคะ โดปี้นั่นเองใช่ไหม อ่า ทำเสร็จแล้ว นั่งกินเห็นไหมคะ สโนไวท์นั่งกินตรงที่บาร์เลย เราก็มาขึ้นมาคุยสานความสัมพันธ์กับเหล่าคนแคระนะคะ เอ่อ บ้านนี้มีคอมพิวเตอร์แค่เครื่องเดียวนะคะ ที่นอนตรงเนี้ยเป็นห้องเราทำให้เป็นห้องของสโนไวท์นะ แต่อย่างที่บอกว่า คือ บางทีคนแคระก็จะมานอนเพราะว่ามันแบบ ไม่พอนั่นเองทำเตียงให้ไม่พอ เออ ตอนแรกเราคิดว่าเราทำครบแล้วนะ แต่ไม่เป็นไรช่างมันนะคะ ตอนนี้คนแคระออกไปทำงานหมดเลยนะคะทุกคน สโนไวท์ก็มาทำงานบ้านค่ะ ทำความสะอาดนะคะ อ้าว กัมปี้ไม่ไปทำงานหรอ แล้วก็เพิ่งอยู่ได้ไม่นานก็คือ อ่างเสียแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นหน้าที่ของสโนไวท์ที่จะต้องซ่อมนั่นเอง วันนี้กัมปี้โดดงานทุกคน ทำไมเธอไม่ซ่อมก่อน เออ ปวดหลัง เพราะว่าเตียงคุณภาพต่ำนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะเปลี่ยนเตียงให้นะสโนไวท์ ตายละ นี่ค่ะ ต้องมาซ่อมเองนะคะ มีคนกินเหลือไว้ด้วยนะ เธอต้องเก็บทำความสะอาด แล้วก็ รู้สึกมื้อที่ทำมื้อดึกหรือเปล่า จะแบบว่า เน่าแล้วนะจ๊ะ เสียแล้วเรียบร้อย หิวข้าวจัดเลย อดทนค่ะ สโนไวท์อดทน อ่า ซ่อมเสร็จแล้ว ไปเคลียร์ เก็บของก่อน แล้วค่อยกินข้าว ก็เราใจดีนะคะ ก็คือให้นางทำกับข้าวก่อน เพราะนางหิว
Oh, Rabla. Shimba Blah.
Ah. Oh, yeah.
ตอนนี้ยังทำไม่ค่อยเก่งนะคะ
Oh.
อุ๊ย กัมปี้มาช่วยถูพื้น ขอบคุณนะ ส่วนใหญ่ทำเราก็จะทำแบบว่า
Nabi.
เป็นแบบ ปาร์ตี้ไซส์นะคะ เพราะว่าคนในบ้านเยอะเกินนะคะ ก็จะกินได้ประมาณแปด
Watuni. Subsito.
ปาร์ตี้ไซส์จะเป็นแปดที่นั่นเอง
Ebor.
อ่ะ ไหนๆกัมปี้กระโดดงานแล้วเรามาสานความสัมพันธ์เพื่อนแท้เพื่อนรักเพื่อนสนิทกับกัมปี้ก่อนละกัน
Uh.
กัมปี้เล่นเกมไหมหยุด
Jaruk. Oh.
Yethruya
No.
เพื่อนเล่นเกมเราก็ชวนเพื่อนคุยค่ะ
Rolshba. Zinaz.
เขาจะเกลียดเราไหมอ่ะ
Khalifa Bipid. Oh, sheer Fahabru.
เขาเล่นเกมอยู่เราไปชวนคุย
Stevie Flina.
แต่เราไม่สนใจเราต้องการเป็นเพื่อนกับเธอ
Conchipo Lava. Nameless Lizo. Uba Wena. Conflibo Daba.
Uh-huh.
Yethruya
นี่ค่ะ
Puna, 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 puna.
คือสนิทกับด็อกแล้วนะคะ ก็เลยนอนด้วยกันได้ สรุปเพื่อนคนแรกคือด็อกที่เป็นแบบเพื่อนสนิท ฉันก็แอบตกใจ
Oh, Nalvik,
อ่ะ
Yethruya,
เรามาทำความสนิทกับ
Rohare Azig,
กัมปี้ต่อ
Chima Rimple, <laughs> Gorg.
ตอนนี้เป็นเพื่อนสนิทไปหนึ่งคนแล้วนะ เหลืออีกหกคน
Nalvik, Chima Rimple,
กัมปี้เราจะเป็นเพื่อนกัน
Gorg.
ในเป็นเพื่อนกันเรียบร้อย
Yesub.
เป็น บี เอฟ เอฟ กันแล้วนะคะ สองคนแล้วนะ
Huh? Gorba.
Oh, <laughs> Vadish.
มีด็อกกับกัมปี้นะคะ
Ah!
เราไม่แน่ใจว่าเหมือนน่าจะเป็น บี เอฟ เอฟ กับด็อกไปแล้ว แต่ว่าอยากให้หลอดมันเต็มประมาณนี้นะคะ
Batanabi.
แล้วก็เราคนแคสนะคะ ไปทำงานอยู่นะคะ สโนไวท์ก็มาทำกับข้าว อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนทำ ทำก่อนไปนอนนะคะ เพราะว่าเขาคนแคสจะกลับมาตอนเที่ยงคืนใช่ไหมทุกคน เขาก็จะหิว สโนไวท์ก็ทำทิ้งไว้ให้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็จะขึ้นไปนอนนั่นเอง ในทำอาหารเลเวลสี่แล้วนะคะ เอาไม่นอนเต้นหรอ งั้นมาเก็บจานก่อน ในกัมปี้ได้รับโปรโมทคนเดียวเลย อ๋อไม่ใช่ทุกคน ทุกคนได้รับการโปรโมท เก่งมาก เหล่าคนแคะ อันนี้เราไม่ได้แบบให้ทำอะไรเลยนะ แบบ daily task ของงานอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ให้ทำเพราะว่าคือปล่อยไปเลย ปล่อยจอย ส่วนบันไดนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันเหมือนมีเป็นแบบร่อง ว่างๆตรงนั้นก็คือบันไดเก่ามันใช้ไม่ได้นะทุกคน แล้วทีเนี้ยพอเราใช้บันไดใหม่อ่ะ มันกลายเป็นว่าทำไปทำมามันโหว่แบบนี้เลย ก็เลยแบบทุกคนต้องเดินอ้อมเอานะคะ อ่ะเช้าวันถัดมาก็มาทำอาหารพร้อมกับของเสียอีกแล้ว อ่าเลเวลห้าแล้วนะคะสำหรับการทำอาหาร มา ซ่อมอ่าง
Doba Harpin.
เราได้สองคนละ ต่อไปมาลองคนที่สาม อันนี้น่าจะเป็น แบล็คฟูลหรือเปล่า
Uh, Gorba.
แต่ตอนเวลาเขาไปทำงานอะเขาใส่ชุดเหมือนกันนะทุกคน
Flish?
แล้วก็แบบแยกไม่ออกเลย อ่าใช่นี่ แบล็คฟูล นะคะ
Gibbs, Gibbs, Tombra.
เราก็จะแบบ
Hana Den.
คุยไปด้วยทำทักษะคาริสมาไปด้วยนะคะ
Ah.
Kabla.
นี่ คาริสมาเลเวล
Parsagop Fabe? <laughs> Maranoi.
หกแล้วนะคะ หลังจากคุยกัน
Finib Nitva.
สามคนชื่นชมกันไป เอ้า เคาน์เตอร์เลอะอะทุกคน เดี๋ยวต้องให้สโนไวท์ทำความสะอาดนะคะ
Ah.
หลังจากทำอาหาร
Oh.
Ew, Mackinder.
ฟืบ
Pow!
Uh-huh.
สงสัยแบดฟูยังไม่สำเร็จ
Shalbo Bempi Guan.
นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมาย แต่สนิซี่หรือเปล่า ไปแล้ว อ๋อ จะเป็นเพื่อน โอเคค่ะ เพื่อนคนที่สาม
Yibsum.
สนิซี่นะคะ
Ga. Yakalo.
อ่ะ แบดฟูไม่สำเร็จลองแฮปปี้ดูก่อนละกัน
Sickafish Yekla. Yiba. Nurchel Karenzi?
แล้ว
Huh.
อ่างนู้นก็เสีย
Flish?
เดี๋ยวก็ต้องไปซ่อมอีก
Reba,
อุ๊ย
Ukinagamsum, Schmezel Yavina,
สลิปปี้
Ukaru,
สนิซ
Jura Boulevard, Luxana Skiparo.
ี่ กัมปี้ ด็อก สี่คนแล้วนี่ แล้วก็แฮปปี้เป็นห้าคนปะ ก็จะเหลือสองคนทุกคน ทำ อ๋อ ความสนิทไวเวอร์
Ugh.
โอ้โห นั่นแงะอะไรออกมาคะนั้น ทำกับข้าวหรือทำอะไร
Oh, whew.
สโนไวท์เหมือนจะไม่สบายนะทุกคน
Zoy.
ก็ทำอาหารไปด้วย แล้วก็ดูเหมือนป่วยไปด้วย แต่ก็ยัง เออโห มีลีลาในการทำอยู่ดี ฉันงงมาก โอ้โห นี่คือฟังเพลงฮิปฮอปเหรอคะเนี่ย ทุกวันต้องทำอาหาร ย้ายเตา มีการย้ายเตาด้วย จากจากอะไรนะขวามาซ้าย แล้วก็อยู่ดีก็สนุกขึ้นมานะ
Achoo!
อ้าว
Oh.
เขาฮัชชิวอะสโนไวท์เธอเป็นหวัดเหรอ
Somzi Samwa Klets.
ยังไง ใดๆก็คือไปทำงานบ้านก่อนจ้ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้นะคะทุกคน ทำเสร็จแล้วก็กินเองก่อนค่ะหนึ่งจาน
Ah.
ก็คือนางทำได้ excellent ตลอดเลยนะคะ ซึ่ง excellent มันเหมือนเป็นขั้นสูงสุดแล้วนะ คือมันจะมี รู้สึกว่ามันจะมีแบบคุณภาพแบบ poor แบบ good แบบ normal มั้ง normal แล้วก็เป็น excellent นะคะ โอ้โห happy คือมันเวอร์
Ooh, Memphis, Torb.
ตอนนี้เหลือแค่สองคนนะ น่าจะเป็นแบดฟูกับใครอะโดปี้หรือเปล่าที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนรักกันนะคะ เอาสโนไวท์แกเธอกินเสร็จแล้วเธอก็เก็บจานด้วยสิ
Serefi.
แล้วไม่ยอมเก็บ อ๋อไอ้สโนไวท์มันไม่ใช่นะ
Huh.
อ่ะไปถูพื้นก่อน กินเสร็จก็ต้องเก็บจานนะคะ
Huh.
เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะ จะมาดูกันนะคะว่า
Anna.
สโนไวท์จะเป็นเพื่อนกับอีกสองคนได้สำเร็จตอนไหนเนาะ ตอนนี้ก็ให้นางทำงานบ้านวนไปนะคะ แล้วก็เหมือนนางจะไม่สบายอ่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันว่าเราจะต้องซื้อยาให้นางกินหรือเปล่า หลังจากที่สโนไวท์ทำภารกิจแรกในการแบบเป็นมิตรกับคนแคระทั้งเจ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะมีภารกิจอะไรต่อไป อย่าลืมติดตามรับชมกันในตอนหน้าด้วยนะคะทุกคน สำหรับตอนนี้
Ah.
สวัสดีค่ะ
Quafinage Lamina. <sighs> Huh.